สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาบู่แคระชุดใหม่จากร้านรุ้งทองจตุจักร ซึ่งสัปดาห์นี้ร้านรุ้งทองมีปลาบู่แคระเข้ามาใหม่เพียบเลยเกือบ10ชนิด โดยวันนี้ผมได้จัดมา4ชนิด จะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับมาชมกันนี่ผมได้มาจัดชุดใหญ่เลย ได้มา4ถุง 2,000 กว่าบาท จากร้านรุ้งทองนะ ก็ตอนนี้ร้านรุ้งทองมีปลาบู่เข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับ มีทั้ง Red Panda Tiger Red Nose โอโบบูปลาปัวแอนนี่ไมโคร Red Lip โอ้โห เยอะมาก ก็ลองเข้าไปเลือกช็อปกันได้นะครับ ราคาดีทุกตัว โอเค เดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่า นี่ถุงแรก เดี๋ยวผมให้ดูเป็นถุงๆนะ ถุงแรกเป็นปลาบู่ไมโครนะ นี่ ถุงนี้มีทั้งหมด5ตัว ตัวละ100บาท อันนี้เป็นไมโครไซส์ใหญ่เลยนะ แบบใหญ่กว่าทุกทีที่รุ้งทองเคยเอามา หน้าใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเอาเข้ามาแล้ว ดูดิ ดูแบบไซส์นะ ดูไซส์แบบอย่างใหญ่ และกระโดงแบบสวยสูงทุกคน สูงทุกตัว ดูไซส์แบบไซส์กำลังดีทรงดีมากนะ กระโดงยาวทุกตัว นี่อันนี้ผมใส่ ในโหลมาให้ดูชัดๆใกล้ๆนะ นี่ดู ก็เจ้าตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ sicyopterus microcephalus นะครับ ดูขนาดไซส์กัน นี่ ไซส์นี่ประมาณ 6 เซน มันไม่ขยับกันเลย ผมเขย่ากล่องให้มันขยับกันเลย ประมาณ 6-7 เซนเลยนะ แบบไซส์ใหญ่ ไซส์มาดีเลย ดู กระโดงสูง สวยทุกตัว โอ้สวยมาก สวยมากนี่ โอ้ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเห็นชัดๆ นี่ ดูหูนี่ดูตัวซ้ายมือเนี่ย เหมือนสีเริ่มออกนะ สีมาดีนะ ถ้าเกิดตัวไหน มีเหลือบๆฟ้าๆหน่อย แสดงว่าสีใกล้จะมาแล้ว ผมขยับให้มันกางครีบให้ดูนะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดจะเลี้ยงไมโครกับสายพันธุ์ตัวเล็กๆ พวก stiphodon เนี่ย คืออาหารต้องถึงนะในตู้ต้องมี biofilm เยอะๆ อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าพวกไมโครมันกินเก่งมากนะ มันกินแบบกินดุสุดอะ แย่งพวกตัวเล็กๆกินได้หมดอะ แล้วก็ต้องเสริมพวกโปรตีนด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตะไคร่ biofilm เนี่ย ต้องพวกหนอนแดงไรทะเลอะไรพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้มันกินดุจริงๆ แล้วก็ปลาบู่ทุกชนิดนะครับ ที่เราเลี้ยงๆเนี่ย มันไม่ใช่แบบมาถึงมันจะสวยเลยนะ มันต้อง เลี้ยงไปสักพักให้เขาปรับสภาพได้ กว่าจะสวยก็ใช้เวลาเหมือนกัน ยิ่งเฉพาะ พวกสายพันธุ์ตัวใหญ่ๆแบบไมโครเนี่ย ที่จะสีขึ้นสวยๆยากมากนะ อุณหภูมิต้องเย็น สถานที่อะไรต้องได้นะ แบบโอ้โห ยากอะ่ะ แล้วต้องมีตัวเมียด้วยถึงจะดีนะ มันจะได้จีบตัวเมียอะไรพวกเนี้ย สีจะขึ้นได้ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นตอนมันฮีทสักทีแบบสีขึ้นเนี่ย พวกไมโครเนี่ย ถ้าอยากเลี้ยงพวกสีขึ้นง่ายๆก็พวก stiphodon เนี่ยแหละ พวกตัวเล็กๆสีจะขึ้นง่ายกว่า แต่ไมโครนี่ผมชอบเพราะว่าตรงกระโดงล้วนๆเลย กระโดงมันสวยมากเลย ตอนมันกางครีบอะไรเงี้ย กระโดงมันจะผิวสวยสวยงามแบบสุดๆอ่ะ แบบมีเสน่ห์สุดๆเลยนะ เป็นสายพันธุ์โปรดผมเลยนะตัวเนี้ยไมโครเนี่ย ทั้งนั้นที่ผมมีเยอะแล้วนะ ผมก็ยังซื้อมาเพิ่มอีกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบอดใจไม่ไหว เลยวันนี้หมดไป 2,000 กว่า ถ้ารวมกับร้านเมื่อวานที่ผมซื้อก็โอ้โห 4-5,000 สัปดาห์เดียว โอเค มาดูถุงต่อไปบ้างครับ อันนี้เป็นปลาบู่แอนนี่นะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆ นี่ปลาบู่แอนนี่จะสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะ อันนี้ก็มีถุงละ5ตัวตัวละ160บาท ก็ถือว่าถูกที่สุดในตลาดอยู่นะตอนนี้ แต่ว่ารอบนี้มาค่อนข้างไซส์เล็กอยู่เหมือนกันนะปลาบู่แอนนี่ของรุ้งทอง ผมได้มาตัวนี้ผมก็เคยได้มาอีกแล้วจากร้านรุ้งทอง ก็ซื้ออีกอดใจไม่ไหว เห็นสีมันสวย นี่ให้ดูแบบใกล้ๆ ให้ดูแบบในโหลดูชัดๆ นี่ปลาบู่แอนนี่นะ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ stiphodon annieae ก็ดูดิ เนี่ยผมอดใจไม่ไหวเพราะว่าสีมันสดมากตั้งแต่แบบอยู่ในถุงเลยนะ แบบสีแบบแสบตาเลย มันเหมือนกับมันฮีทแล้วอะอะไรประมาณเนี้ยอยู่ในถุงอะ แต่ว่าไซส์ค่อนข้างเล็ก ไซส์ก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อมาใหญ่กว่านี้อีก ตัวนี้ไซส์ประมาณ2เซนเองมั้งเนี่ย แต่ว่าถึงจะตัวเล็ก แต่สีดีกว่ารอบที่แล้วเฉยอะ ดูดิ นี่ขนาดแบบอยู่ในถุงแบบยังไม่ลงตู้อะไรเลยนะ ยังไม่ต้องปรับสภาพไม่อะไรเลย อุณหภูมิน้ำก็ยังไม่เย็นแบบ สีแบบสีสดมาเลยอะ เหมือนที่ผมบอกอะ สายพันธุ์ตัวเล็กๆอะ สีมันจะมาง่าย พวกตระกูล stiphodon เนี่ย แอนนี่อย่างเงี้ย แอนนี่ลูติอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือไม่ต้องรอเลย อันนี้แบบสวยเลยเนี่ย ถ้าเกิดลงตู้แล้วแบบน่าจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลย แอนนี่ถึงจะเป็นตัวเล็กแต่จุดเด่นมันคือสีแหละ สีมันสดมากเลย มองไม่เห็น สีมันสดมากแบบโอ้โหเลย ส้มปี๊ดอะ ส้มๆแดงๆนะ กระโดงก็สูงด้วยนะ กระโดงดีอะ สูงทุกตัวดูดิ พวกแอนนี่นี่ก็กินตะไคร่เป็นหลักนะ ตะไคร่ biofilm ดู แต่ก็ตัวจิ๋วอยู่เหมือนกัน มาดูตัวต่อไปนี่ อันนี้ที่ถุงเขียนปลาปัวนะ แต่มันคือปลาบู่อิเกียนี่ ก็เดี๋ยวทุกตัวผมขึ้นรูปให้ชม ก็ชื่อ ในตลาดมันมีหลายชื่อไง มีบู่ท้องฟ้า บู่อะไรเลดปลาปัวอะไรพวกนี้ หลายชื่อ แต่ชื่อวิทยาศาสตร์มันคืออิเกียไง ให้ดูในถุง อันนี้มีถุงละ10ตัวนะ ตัวละ45บาท ถูกมาก แบบ ถูกจนน่าตกใจ แล้วก็ ที่ผมซื้อมาว่าสีมันเริ่มออกแล้วนะ ปกติผมเห็นรุ้งทองเคยมาขายนานแล้ว แต่สีมันยังไม่ค่อยออกไง นี่ให้ชมใกล้ๆเนี่ย ดูดิ สีแบบจะออกอยู่แล้วอะ สีแบบมาแล้วอะ สีดีมาก ทรงดีมาก ตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ lentipes ikeae นะ ดูดิ ทุกตัวท้องฟ้า มีบางตัวก็ บางตัวสีเริ่มออกอะ ดูแบบแดงๆส้มๆอะ สังเกตดีๆตรงส่วนด้านหลังไปอะ จะมีออกสีแดงๆส้มๆ ถ้าตัวไหนแบบสีเริ่มมา ดู โอ้โหเยอะไปหมด เยอะจัด ราคาก็ดีมากสุดๆเลย ดู ท้องฟ้าทุกตัว ชื่อตลาดทั่วไปเขาเลยเรียกเป็นบู่ท้องฟ้าหรือ เลดปลาปัวอะไรพวกนี้ไงดู จริงๆผมไม่เคยเลี้ยงนะตัวนี้ เพราะว่าผมเห็นสีมันไม่ค่อยออกไง ตอนไปดูในตามร้านอื่นๆ แล้วก็ร้านรุ้งทองอะไรเงี้ย สีไม่ค่อยมี แต่ว่ารอบนี้มาสีดีมากเลย ก็เลย ลองจัดมาเลี้ยงสักหน่อย ผมไม่ค่อยได้เลี้ยงพวกสาย lentipes เนี่ย ก็จัดมาลองโหดู ทรงดีทุกตัว ไปดูถุงต่อไปดีกว่า นี่ถุงตอนนี้ต่อไปตัวนี้ปลาบู่นีออน ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนีออนไซส์ใหญ่นะ ไซส์แบบไซส์ XL ไซส์ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นเลยเนี่ย มีถุงหนึ่งก็ประมาณมี10ตัว ตัวละ60บาท ราคาดีด้วย ชม ชื่อในตลาดก็มีหลายชื่อนะ นีออนก็ นีออนธรรมดาก็มี cobalt blue ไอตัวนี้มันจะคล้ายๆกับไอตัว blue neon นะ ตัว astro แต่ตัวนี้มันจะไม่มีกระโดงจะไม่มีลาย แล้วก็จะไม่มีปลายส้มๆที่กระโดงนะ ตัวนี้จะมีแค่ตรงตัวที่เป็นสีดำ แถมนี่ที่ผมเลือกถุงนี้มาเพราะว่ามันมีหลุดมาตัวหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้เห็นแบบไหม มีหลุด orange fin มาตัวหนึ่ง ผมไปนั่งคัดมาไงนั่นๆๆมี orange fin มาตัวหนึ่งเห็นไหมนะที่มันลายบ้างๆอ่ะ เนี่ยใส่กล่องให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆแบบโอ้ย สุดยอด ส่วนตรงนี้นะชื่อวิทยาศาสตร์ก็ stiphodon semoni ซึ่งผมไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ ตัวนี้ดูดิ ไซส์แบบ ประมาณ 5-6 เซนอะประมาณ 5 เซนอะ semoni ปกติผมเห็นแค่ตัวเล็กนิดเดียว ไม่เคยเห็นตัวใหญ่อย่างนี้มาก่อนนะ เห็นร้านรุ้งทองบอกว่าเขา ไปจับมาอีกแหล่งน้ำหนึ่งไงมันคนละแหล่งกับทั่วไป เลยได้ตัวใหญ่มา และสีดูสีดิ สุดยอดมากอะ สีแบบสีออกตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่อยู่ในถุงอะดูดิ มันสะดุดตาจนผมต้องซื้อมา ทั้งๆที่ผมเคยมีแล้วกันพวกใน semoni แต่ตัวเล็กไง มีเยอะเหมือนกันนะด้วย ดูดิ สีออกตั้งแต่ในถุงอะ ดูหน้าฟ้าฟ้าเขียวๆ เหมือนไม่ใช่ semoni ธรรมดาเลยนะ แบบปกติ semoni ธรรมดามันจะสีฟ้าๆใช่ไหม แต่นี่มันออกสีมี2โทนอะ ฟ้าฟ้าเขียวๆ แบบสีมันแจ่มมากอะ แล้วก็ตัวใหญ่ แต่อาจจะเป็นเพราะตัวใหญ่เนี่ยแบบปลาแก่แล้วอะไรประมาณเนี้ย โตเต็มที่เลยนะ มันเลยสีได้ขนาดเนี้ย โอ้โหสุดยอดจริงๆดู นี่สีสวยๆตัวนี้ orange fin นะ stiphodon maculidorsalis อันนี้ก็ติดมา ตัวหนึ่ง ตอนผมไปนั่งคัดปลานะ ปวดแขนเลยนะ นั่งคัดปลาได้แต่ละถุงนะ ก็แต่ร้านก็มีข้อดีข้อเสียแต่ต่างกันไปนะ ร้านรุ้งทองข้อดีแบบปลาสวยราคาถูกนะ แต่แค่มันคัดยากไปหน่อยต้องคอยยกถุงมันหนักไง ถ้าเกิดตามตู้ปลามันเลือกปลาง่ายๆง่ายกว่าไง แต่นี้ต้องยกถุงคัด โอ้โหปวดแขนเลย กว่าผมจะได้มา4ถุงเนี่ย ดูโอ้โหสวยงามมาก แต่วันนี้ผมคงจะยัง ถ่ายให้ชมในตู้ใหญ่ไม่ได้นะ ตอนปล่อยปลาอะไรเนี่ย พอดีปลาตู้หลักผมมัน ติดเป็นจุดขาวไง ช่วงนี้มันอุณหภูมิเหวี่ยงมากเลย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น โอ้โห จนปลาตู้หลักผมเป็นจุดขาวเลยยังไม่อยากลงปลาใหม่ไป เดี๋ยวปลาใหม่ติดโรคตามเนี่ย เลยต้องพักไว้ข้างนอกก่อน รอรักษาโรคจุดขาวให้ตู้หลักผมก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเข้าไป จุดขาวผมก็น่าคงต้องใช้เวลาประมาณ 14 วันนะ เพราะมันมีเชื้ออยู่ในกองไง งั้นวันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้ก่อน ยังไม่ลงตู้ใหญ่ เดี๋ยวลงตู้ใหญ่กันเดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกทีครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้กันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ